คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMORROW อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Horus Eye นั่นเองนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วเนาะโอเคไป ก็มาในทุน 500 บาทนะครับ ทุกคนจะมาซื้อ เขาเรียกอะไรอ่ะ มาซื้อ scatter free game กันนะครับทุกคนโบนัสเนาะ bet 6เหรอ เอาแค่เช็คก่อนนะ เช็คหน้าลายก่อนนะทุกคน เอาแค่ 4 ก่อน ไปกันเลย ไปครับ ก็ลุ้นดวงตาที่ตรงกลางนะทุกคน ขอให้หน้า ดวงตามาเนาะ แล้วก็ เป็นหน้าลายที่แพงหน่อยละกัน จะได้เลือกไวๆ <laughs> โอ้โห อะไรครับเนี่ย ผ่านไปแล้วนะครับ 7 รอบผ่านไป ดวงตาก็ยังไม่มานะครับ โอ้โห ไม่มาจริงๆทุกคน รอบสุดท้ายก็ยังไม่มา อุ๊ย มารอบสุดท้ายทุกคน เป็นอะไรเอ่ย โอ้ย สวย เต็มหน้าไปดีดอกนี้ ตัวด้วงทุกคน bet 4นะ อันต้าวินนะครับ มาดอกสุดท้ายครับผม ก็กำไรนะครับ ถ้ามาแบบนี้นะทุกคน 422 บาทครับ ไปต่อดีรออะไร โอ้มาให้เสียวนะ มารอบสุดท้าย <laughs> ยังได้ไปต่อนะครับ ทุกคนก็กำไรมา 200 แล้วเนาะ bet 6แล้วกันครับ โหตอนนี้แกนบนไอ้แจ็คพอตแกนเป็นล้านแล้วเหรอครับเนี่ย แต่ก็เกมแบบนี้คงไม่ได้แล้วนะครับลุ้นยากครับ ต้องเป็นส่วนใหญ่จะเป็นของไอ้โจ๊กเกอร์โรม่านะทุกคนเนาะ ถ้าโรม่าก็น่าจะมีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะครับ ถ้าหมุนนะ แบบนี้ไม่ต้องลุ้นเลยนะ พอเพิ่ม bet แล้วจะมาแบบเมื่อกี้ไหมเนี่ย โหแบบเมื่อกี้สวยเลยนะ ดีว่าเบ็ดน้อยไปนะ บางทีดวงตาก็อาจจะไม่ลงเลยเป็นไปได้นะครับทุกคน แล้วก็อาจจะ เป็นรอบนี้ด้วย <laughs> เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะ เป็นอะไรเอ่ย โอ้โหทุกคนขาดช่องแรกนะครับ น้ำตาจะไหล อะไรครับเนี่ย ดวงยังไม่จัดพอนะ โอเคก็จบไปที่42 บาทนะครับ ซื้อซ้ำเลยทุกคน เบ็ดนี้แหละ ไล่เบ็ดขึ้นไปเรื่อยๆ จัดไปครับ ต้องได้ดิทุกคน โอ้โห ใครได้แกนตอนนี้นี่คือแบบว่า <laughs> โชควิมาตั้งแต่รอบแรกว่ายังไงเอ่ย ตัวด้วงเหรอ ทุกคนไม่ได้นะ ด้วงมีแค่ โอ้โห แค่นี้เอง มาทำไมเนี่ย ดวงตาอุตส่าห์มานะ ดันเป็นด้วงอีก อ่ะ มารอบสองครับ ผมว่าแล้วไง ต้องเป็นอย่างนี้ ถ้ามาง่ายๆต้องเป็นอย่างนี้จริงๆด้วย ช่องแรกก็ไม่มีอีกเมื่อกี้ เอามาอีกแล้วครับ โอ้โห ทุกคน ไม่เคยได้นะ มา3รอบแล้วนะสำหรับรอบนี้เนาะถือว่ามาเยอะมากนะครับ คงไม่มีอีกแล้วนะ ดวงตามา3รอบเลยนะเกือบลงนะ ไม่มีอะไรเกลือไปกว่านี้อีกแล้วทุกคนมา3รอบก็คือว่าไม่ได้สักรอบเลย <laughs> แบบนี้ก็เจ๊งดีครับทุกคน แล้วอย่างนี้ผมจะซื้ออะไรเบ็ดไหนเนี่ย ซื้อได้แค่เบ็ด2เองอ่ะทุกคนโห ไม่มันเลยอย่างนี้ ไปเลยครับ ไม่รอช้าแล้วตอนนี้ หัวร้อนแล้วครับ เอามาตั้งแต่รอบแรกอีก เปลี่ยนจากอะไรเป็นอะไร โอเค รอบนี้ยังพอได้นะครับ ตัวแพงด้วยนะ แต่ไม่เต็มหน้าเนาะขาดช่องเดียวนะ ตัวแพงสุดเลยมั้งครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน ตัวแพงมักจะมาเบ็ดที่แบบน้อยๆนะทุกคน เป็นเรื่องปกติ <laughs> ทุกคนน่าจะเข้าใจดีครับ จะมาอีกหรือเปล่า โอเคมาต่อนะ มาต่อผมว่าไม่ได้อะไรทุกคนนั่นไงว่าแล้ว จริงๆด้วย เพราะว่าอ่ะรอบนี้ได้แน่ๆครับทุกคน อยู่ที่ว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรแค่นั้นเองนะ เปลี่ยนเป็นคิวไป โอเคเป็นหัวใจเป็น เขาเรียกอะไรนะด้วงใช่ไหมทุกคนได้4แถว พอได้นะ รอบสุดท้ายครับผม จบไปที่129 บาทครับ โอ้โห ผมต้องซื้อซ้ำอีกเบ็ด156เบ็ด3 159อีก โอ้ยน้ำตาจะไหล ปั่นเองมั่งละกันทุกคนเบ็ด8เบ็ด9แล้วกันครับ โอเคครบแล้วนะซื้อได้แล้วทีนี้ เป็นไง หาง่ายเหลือเกินนะ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้เบ็ดอะไรเบ็ด3นะทุกคนมา ก็ดวงตาลงบ่อยนะถือว่าลงบ่อยเลยนะครับถ้ามาขนาดนี้เนาะปกติแล้วมันจะลงยากเหมือนกันนะครับสำหรับดวงตานะทุกคน อือหือ ผมพูดแล้วก็ไม่มาเลยนะครับตอนนี้ อ่ะมาแล้วครับผมเฮ้ยได้ตัว A ไหมโอ้โหไม่ได้อะไรเลย มาแบบฟรีๆครับแบบนี้ มากี่รอบเอ่ยจะหมดแล้วแหละ อ่ะอีกรอบหนึ่งครับผม จะเป็นอะไรนะ โอเคได้ไม้กวาดเต็มหน้านะครับจังหวะนี้ เบ็ด3เนาะ อันต้าวินนะครับผม กำไรนะครับรอบนี้ อ่ะฟื้นแล้วทุกคนไปต่อครับไปต่อ เราได้เพิ่มเบ็ดแล้ว <laughs> เป็นเบ็ด6ครับผมไป นี่ครับนี่คือการดิ้นรนของผมนะครับ เอาให้สุดเอาให้สุดทุกคน อ่ะลงแต่รอบแรกเลยว่ายังไงเอ่ยโอ้โหช่องแรกไม่มีหมานะ เนี่ยเป็นซะอย่างนี้ทุกคนเอ้ย ขอให้เป็นตัวด้วงได้ไหมอ่ะสวย สวยครับอย่างนี้ เต็มช่องไปดิ ทุกคน mega win ครับผม เฮ้ยเท่าไหร่ครับเนี่ยกดไปเลยนะกันเนาะ600ครับ มาอีกทุกคนดวงตาลงยับยับเลยนะตอนนี้ได้ดวงอีกเต็มช่องครับผม เฮ้ย ได้ถอนเฉยทุกคนจากจะล่วงแล้วนะ ลุงเฉยครับตอนนี้จัดไปดิ 1,200 แล้ว โหมาติดๆเลยนะครับทุกคน คือดวงผมสุดๆแต่ปกติแล้วไม่น่าจะมีอย่างนี้คือแบบยากมากนะครับ ดวงตาลงมาติดๆแล้วเต็มหน้านะตัวก็ไม่ได้ถูกมากนะครับที่ลงมาเนาะ ไม้กวาดก็พอๆกันนะ โอเค อีกรอบไหม <laughs> โอเคทุกคน ทุนละมา500 บาทเนาะ ตอนนี้ก็ได้กำไรเฉยจากที่จะไม่รอดอยู่แล้วนะทุกคนก็อย่างที่เห็นเลยนะ โอเคผมพอเท่านี้เลยนะครับทุกคนได้ถอนเฉยอ่ะ ทุนละมา500กำไร700เน็ตๆนะครับตอนนี้ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TOMORROW ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ลุงเฉยบายครับผม